สมุดโคจรเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
บรรยากาศสุดยอด สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโคจรกับผมจ๊อบนิธิสมุดโคจรคุณผู้ชมครับกับบรรยากาศสวยงามแบบนี้ครับ คุณผู้ชมอาจจะกำลังจินตนาการว่าผมอยู่ที่สวนดอกไม้ในจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งในภาคเหนือไม่ว่าจะเป็นเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอน แต่ในความเป็นจริงแล้วครับผมอยู่ในดินแดนที่อยู่ใต้สุดแดนสยามครับผมอยู่ที่จังหวัดยะลาอยู่ที่อำเภอเบตงผมอยู่กับสวนหมื่นบุปผาครับสวนแห่งนี้ครับเป็นโครงการตามพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเริ่มมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า อันเนื่องมาจากว่าพื้นที่แห่งนี้เนี่ยมีอากาศค่อนข้างจะเย็นตลอดทั้งปีนะครับสมเด็จพระเทพพระองค์ท่านก็เลยทรงพระราชทานให้เป็นสวนต้นแบบในการทดลองปลูกดูว่าต้นไม้เมืองหนาวแบบนี้สามารถขึ้นได้ไหมจึงให้เกษตรกรเนี่ยมาเรียนรู้เรื่องราวการปลูกไม้เมืองหนาวแบบนี้และสามารถทำเป็นอาชีพได้อีกด้วยและนี่ครับคือเสน่ห์แรกกับการเดินทางในทริปนี้ครับเราจะไปตามหามนต์เสน่ห์ที่ซ่อนอยู่ของเบตงกันครับ เสน่ห์แบบนี้ผมไม่ได้มาตามหาคนเดียวครับแต่ผมมีเพื่อนร่วมโคจรมาร่วมกันตามหามนต์เสน่ห์ที่น่าสนใจแบบนี้กันด้วยว้าย
สวัสดีครับพี่จ๊อบสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณมาคุณมีพาหนะมาด้วย
แน่นอนครับนี่ครับรถสวนครับ
รถนี่รถสวนลงมา
ไม่ใช่ครับรถสวนดอกไม้เป็นรถนำเที่ยวครับ
อ๋อเป็นรถสวน เป็นรถแบบสมัยโบราณเลยนะ
ใช่ครับผม
น่าสนใจเรื่องราวของรถแบบนี้เรื่องราวของการท่องเที่ยวไปขึ้นรถแต่บอกก่อนนะ
ครับผม
ไม่นั่งบนร้อน
ทำไมอ่ะ
จะนั่งหลังสบาย
เอา เอางั้นก็ต้องนั่งข้างหลังด้วยดิ
โอ้
อ่ะไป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 ลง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 
ขึ้นไปทำไมเนี่ย พร้อมแล้วออกเดินทางครับ
เบตงเมืองงามเป็นเมืองตามวัฒนธรรม เบตงเมืองงามเป็นเมืองตามวัฒนธรรม เป็นไงครับสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติอย่างใกล้ชิด
มันดูแบบเหมือนย้อนยุคไปในสมัยก่อนอะ
อ่า
เหมือนในหนังแล้วก็แบบว่าในสวนยางใช้รถแบบในสวนผลไม้อะไรเงี้ยขนส่งสินค้าต่างกันนะจึงเป็นที่มาของชื่อ
ใช่ครับ
ก็คือเป็นรถที่เขาใช้กันในสวนนั่นเองแต่ปัจจุบันก็ดัดแปลงมาเป็นรถสำหรับนักท่องเที่ยว
ถูกต้องครับผม ใช่ครับผมระหว่างทางเนี่ยก็จะได้สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติอย่างใกล้ชิดทีเดียว
อ่า คุณผู้ชมครับและขณะนี้ครับผมพาคุณผู้ชมเดินทางมาถึงอุโมงค์เปียมิตรเป็นที่เรียบร้อยเรื่องราวน่าสนใจมากๆครับอุโมงค์เปียมิตรเดิมเนี่ยนะครับเคยเป็นฐานที่มั่นของพรรคคอมมิวนิสต์จีนมาลายูนะครับซึ่งก็มาอยู่ในพื้นที่ในบริเวณนี้
ครับผม เขาก็มาใช้บริเวณนี้เป็นการสร้างฐานที่มั่นแล้วก็สะสมเสบียงรวมถึงการฝึกอบรมกองทัพของเขาด้วย
ครับ ใช่ ถูกต้อง ใช่แล้ว ถูกต้อง
อ่าแต่ไม่ธรรมดาครับ
ครับ
เพราะเขาถูกโจมตีด้วยเครื่องบินตลอดเวลาเขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องขุดอุโมงค์อยู่
ครับ อ่าก็จะเป็นที่หลบซ่อนของพวกเขานั่นเองกับเรื่องราวความน่าสนใจก็คือเป็นที่หลับที่นอนต่างๆนานาของเขานะเราจะมีภาพต่างๆนานาเป็นภาพประกอบนะครับอ่าอันนี้เราจะมาเรียนรู้กันสักนิดนึงว่ากรรมวิธีในการที่เขาจะทำเป็นอุโมงค์เข้าไปเนี่ยเขาทำกันยังไง
อ่า ครับผม ครับผม
ก็จะใช้คนนะใช้คนห้าสิบกว่าคนใช้ระยะเวลาสามเดือนกว่าจะขุดขึ้นมาได้กรรมวิธีในการขุดของเขาเนี่ยลงไปนี่ห้าสิบกว่าฟุต
ทำไมต้องห้าสิบกว่า
มีรากไม้เห็นไหมมีพวกรากมงรากไม้ลงลงมาให้พ้นนะครับแล้วก็กรรมวิธีเขาข้างในก็จะมีฟงมีไฟอะไรต่างๆนานาทุกอย่างเรียบร้อย
อ๋อ ลงไป แล้วก็วิธีการขุดนี้เขาใช้เข็มทิศครับ
ครับ
ในการบอกระยะทางว่าจะไปซ้ายไปขวา
ไปยังไงอะไรยังไงแล้วก็มีระดับน้ำนะ
อ่า ครับผมวัดระดับน้ำ
วัดด้วยระดับน้ำนี่แบบนี้ใช้มือขุดนะคุณผู้ชมนะนะครับผมนี่คือกรรมวิธีในการขุดอุโมงค์นี้ไป เดินทางกันต่อครับผม โอ้โห เดินเข้ามาสิ่งที่เห็นคือไม่ใช่เล็กๆนะนี่
ครับผมสูงประมาณร้อยแปดสิบกว่ากว่านิดๆอ่า
แปดสิบ ครับผมนี่ผมเป็นชายไทยสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบสองนี่พอดีผมเลยสูงกว่าผมนิดนึง
ครับ ความยาวของอุโมงค์นี่ยาวประมาณเท่าไหร่ครับ
ความยาวของอุโมงค์เนี่ยอยู่ทั้งหมดเลยเนี่ยนะมันมีขยายไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ครับผม หนึ่งกิโลเมตร
มาจากออกประตูนู้นเข้าซอยนี้
มีทางเข้าออกกี่ทางครับ
มีทางเข้าออกหลายทางมากเก้าทาง
โอ้โห
เก้าทางผมชื่นชมในการขุดของเขานะ
โห
เพราะว่าใช้ระยะเวลาแค่สามเดือนเท่านั้นเองในการขุด
กับแรงงานคนแค่ห้าสิบคน
เฮ้ย
สามสิบกว่าปีที่แล้วเกือบสี่สิบ
อันนี้
อันนี้อะไรครับ
อันนี้ work room ห้องประกอบงานไปเข้าไปดูด้านใน
โต๊ะอัดเสียงทางสถานีวิทยุ เขาต้องมีการกระจายข่าวหรือว่าเป็นการปลุกระดม
นี่
ก็เป็นที่ใช้ในการอัดเสียงหรือว่ากระจายเสียงของฐาน
มาโอ้โห คุณผู้ชม นี่สุดยอดมาก ที่มายืนตรงนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์อย่างหนึ่ง
ครับผม
เป็นจุดศูนย์กลางของที่นี่นั่นก็คือด้านบนนี่เองครับที่เราเรียนรู้มาว่ากรรมวิธีในการที่เขาขุดอุโมงค์นี้ก็คือปล่องที่ว่าเนี่ยครับการที่เรามีช่องทางแบบนี้ก็เพื่อไว้ในการที่จะขนเสบียงต่างๆนานาเอาหงอาหารอะไรให้ลงมาง่ายๆนะฮะแล้วก็เนี่ยฮะในเรื่องของอากาศก็จะสามารถที่จะถ่ายเทได้เนื่องจากว่าเขามีทางทางเข้าออกหลายทางไปเดี๋ยวออกเดินสำรวจกันต่อครับไป
นี่ อ่า
ขออนุญาตครับผมเดินมาระยะทางไกลนิดนึงนั่งพักผ่อนซะหน่อยดีกว่า
เออ
เออไหนลองคิดสิ แล้วคนที่นั่นในอดีตเขานอนยังไง
ก็อย่างนี้แหละครับผมว่าก็นี่เลย
นอน เหนื่อยมาไปรบมาเหนื่อยหลับนอนอย่างนี้นอนด้วย
เหนื่อยมาหลับ เออเย็นนะ
อากาศก็เด่น
เออสบายอ่ะ
นอนก็สับ โอ้ย คุณผู้ชมลาไปก่อนบายบายปูนปูน โอ้สบายจริงนะเนี่ย โอ้ย
เย็นมากเลยอ่ะคุณ
เอ้ย อืมเช้าละเหมือนแค่ทิ้งตัวลงไปนิดเดียวเองอะเช้าแล้วโอ้ตาย
ก็ไม่ใช่เช้าสิครับเราโดนหลอกสิครับ
ว้ายตายแล้ว
ไปต่อดีกว่าครับไป
ไปเดินเที่ยวกันต่อดีกว่า
อ่าทางนี้แน่นอน
ไอเดียครับคุณเพชรครับผม
อะไรครับ
หยุดก่อนเลยครับคุณจะไปไหนครับ
ทำไมครับ ก็ไปหาทางออกทางนี้ครับ
ทางออกออกด้านนู้นครับคุณเพชร
นี่ก็เป็นอุโมงค์เหมือนกันต้องมีทางออกสิคุณ
นี่คือเป็นผนังอุโมงค์แบบดั้งเดิมของแท้ต้องเป็นแบบนี้ครับอย่างตอนนี้เนี่ยเราพัฒนาให้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็จะมีการเนี่ยฮะเอาเป็นฉาบปูนอย่างนี้ฉาบปูนเชื่อมเอาไว้นะเพื่ออะไรเพื่อว่าปกป้องศีรษะนักท่องเที่ยวแล้วก็ตรงนี้จะเป็นทางเดินแต่เหตุผลที่เขาปิดไม่ให้ไปก็เพราะว่าเส้นนี้มันมีเหตุอุโมงค์ถล่มลงมา
อ๋อ ว้าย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 
นอกจากภายในอุโมงค์ปิยมิตรแล้ว ด้านนอกยังมีการจัดพิพิธภัณฑ์ที่เก็บรวบรวมข้าวของเครื่องใช้ของชาวจีนคอมมิวนิสต์มาลายู ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือทางการแพทย์ อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ ภาพถ่ายเหตุการณ์ในอดีต ให้นักท่องเที่ยวได้เรียนรู้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งมนต์เสน่ห์ที่น่าค้นหาของเบตง ดินแดนที่อยู่ใต้สุดแดนสยามจริงๆครับ
สนับสนุนการโคจรโดย ทุกเส้นทางอนาคตอยู่ที่คุณนำทาง All New Suzuki Ertiga
Suzuki Way of Life.
เอ ไอ เอส สาม จี สองพันหนึ่งร้อย คลื่นเดียวแรงชัวร์ทั่วไทย สนับสนุนการโคจรโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินและแร่ธาตุแบนเนอร์พลัส ชุดนักเรียนน้อมจิต ทนจริงไม่มีแควกต้องน้อมจิต
กลับมาโคจรกันต่อครับ เรายังอยู่กับการตามหามนต์เสน่ห์ที่ซ่อนอยู่ของเบตงจังหวัดยะลาครับ ซึ่งรถสวนที่เราใช้เดินทางกันอยู่ในขณะนี้เป็นแบบเหมาครับ สนนราคาอยู่ที่ สี่พัน บาทต่อวัน แต่สามารถนั่งได้ ยี่สิบถึงสามสิบ คน เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับ แล้วระหว่างที่พวกเรากำลังเดินทางกันอยู่นั้น คนขับรถก็แนะนำให้พวกเราแวะดูผักน้ำอีกหนึ่งมนต์เสน่ห์ของเบตงครับ
สวัสดีครับเท่าแก่ชื่ออะไรครับ
จะลาครับ
จะลา
อ้าวงั้นลาเลยดีกว่า
เออ
ไม่ใช่ครับยังไม่ลาจะลาเฉยๆ
เออ เขาจะลา
ต้องคุยกันก่อน
เมื่อกี้เขาบอกผมว่าตรงนี้มีปลูกผักน้ำด้วย
ใช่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 
อยู่ตรงไหนพาผมไปเลย
ไหนอะผักน้ำ
อันนี้แหละผักน้ำนี่แหละ
เดี๋ยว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 
นี่แหละผักน้
ไหน
ไอ้ที่ยืนรอบๆเราอยู่เนี่ยเหรอ
ำเออเออเออนี่แหละผักน้ำนี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ไอ้ที่เห็นว่าเป็นเหมือนกับเป็นหญ้าโลกๆนี่คือผักน้ำ
อยากถามเท่าแก่ครับว่า
เออ
ผักน้ำเนี่ยมันต้องปลูกในน้ำแบบไหนครับ
น้ำแปดน้ำเย็นเย็นนี่แหละ
อ่า
อืม
น้ำเย็นๆแล้วต้องเป็นน้ำไหลด้วย
เออต้องมีน้ำไหลเลยคือมันไหลก็
แล้วถ้าเอาไปปลูกข้างล่างมันขึ้นไหม
ตีร้อนนี่ตีข้างล่างนั่นต่ำเลยมันไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นเลย
เออสูงที่เยอะ
แล้วเวลาเราปลูกเนี่ยเราต้องใช้เมล็ดหรือว่าใช้ตัวหน่อหรือใช้อะไรในการปลูก
ไม่ใช่มีตีรากข้างนี้ทำอย่างนี้นี่
อ่ะขึ้นมา
นี่
นี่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 
อยากอยากจะปลูก
เออยาที่ปลูกอันนี้เป็นน้ำไม่ใช่เหรอโยนไปตรงนี้เออ
ทำไง
ฟับ
เอออย่างนี้เออขึ้นเลย
ขึ้นเลย แล้วก็ค่อยๆแตกหน่อไปเรื่อยๆ
อ้าว
เออเออ
แต่กรรมวิธีในการดูแลไม่ใช่ง่ายๆสำคัญมากคุณผู้ชมครับหนึ่งน้ำต้องดี
น้ำตาย ใช่
เออ
อากาศต้องดี
ครับผม
ใช่ใช่ครับ
ความชื้นต้องได้
ครับผม
ครับเออ
และที่สำคัญคือเอาไปปลูกที่อื่นไม่ได้นะ
ถูก
อืม
เอาไปปลูกที่อื่นต่อให้คุณจะทำแบบระบบแบบนี้แต่คุณจะไปปลูกที่ภาคอื่นนี่
ต้อง
น่ะ
มันก็ไม่ขึ้น
ขายราคายังไงครับพี่
นี่เหรอไปส่งตลาดก็โลละ สี่สิบห้าบาท
โลละสี่สิบห้าบาทโอ้โหนี่ขนาดอยู่ในนี้ยังโลสี่สิบห้าเลยนะ
เออ อืม
โลละสี่สิบห้า
เออ
เออไม่ธรรมดาแล้วถ้าเกิดผมจะตัดปุ๊บเก็บเอาไปกรุงเทพเลย
เออ
หิ้วขึ้นเครื่องไปเลยได้ไหมเนี่ย
ต้องใส่น้ำแข็ง
อ้าวแล้วถ้าไม่ใส่อ่ะ
ไม่ใส่ก็มันหิวเลยมันหิวเออ
เหี่ยวเอ้ย
เหี่ยวเลย
เออ
เหี่ยว
อ๋อมันเหี่ยวเร็วด้วยเหรอ
หิว เออหิว
เอาละถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขออนุญาตโลละสี่สิบห้าขออนุญาต
ขอ เก็บไปสักสองสามโลได้ไหมครับ
เอาอันไหนที่แปลว่ากินได้แล้วอันไหน
ทานได้บ้าง
แล้วตอนนี้ตอนนี้ตรงนี้ตัดตรงนี้นี่ ตัดนี่นะ นี่
ต้องตัดห้ามโดนรากใช่ไหมครับ
เออนี่นี่ทำอย่างนี้นี่
อ่าเท่าแก่
ฮะ
ขออนุญาตนะ
เออ
นี่กรรมวิธีในการตัดตัดอย่างนี้
เออ
อ่ะ
ทำไมเอาแค่นี้พออ่ะมันต้องยาวอ่ะทำไมเอาแค่นี้พอ
พอพอแล้วคันนี้มันยาวเกินก็ไม่ดีข้างล่างอืมอืมมันมันแก่
ยาวเกินไปไม่ดีกินเฉพาะยอด ประมาณสักหนึ่งคืบนี่สังเกตดูนะ
อ่าประมาณเออคืบคืบไปเลยอืม
ประมาณสักหนึ่งคืบคุณผู้ชมขอลองตัดหน่อยได้ไหม
ไล่ไล่ไล่ตัดไล่ตัดเออตัดตรงนี้ก็ไล่ตัดตรงนั้นอืม
ตักเลยนะ
อ่านี่นี่ตรงนี้ข้างหลังเท่าแก่เลย
อืม เออเออนี่นี่นี่ตัด
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
เอาแล้ว นี่เป็นไงนี่
สวยงามครับ
สวยงามเดี๋ยวขออนุญาตเอาไปลองทำกินได้ไหม
อะไรไล่ไล่ครับครับ
อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้ขอได้ไหม
ขอไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอบคุณมาก
ขอบลาแล้วครับเท่าแก่สวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับ
ไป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 
อ่า
ได้แล้ว
อ่ามาแล้วครับผมมาแล้วครับผมมาแล้วครับผม
นี่คือผักน้ำที่เราไปเก็บมาใช่ไหมครับ
ถูกต้องแล้วครับผมลักษณะมันคล้ายๆผักบุ้งนะ
ใช่ฮะ
คือผัดออกมาแล้วเนี่ยมันคล้ายๆผักบุ้งเลยนะครับ
ผมขอเป็นผู้เสียสละ
เนี่ยผมชอบคนอย่างคุณเนี่ย
ชิมให้
ใช่
นี่นะครับคุณผู้ชม
นี่นี่
ผักน้ำผัดน้ำมันหอยครับ
นี่ง่ายๆนะ
ครับผม
กรรมวิธีในการทำไม่ได้ยากเย็นอะไรเท่าไหร่
อืม
เป็นไงครับ
บอกเลยครับคุณผู้ชม กรอบ ผักน้ำสดๆแต่ว่า ขมครับ
ผม
ไม่ควรกิน
ดีแล้ว ขอบคุณมากที่ช่วยเหลือผมพอเห็นของขมๆแบบนี้ก็ช่วยกินไป
อืม ใช่
ผมก็ไม่ต้องกิน
ใช่ครับ
แล้วผมจะกินอะไรล่ะครับ
ก็เปล่า
ฮึบนี่
กรอบอะ
กรอบใช่ไหมฮะ ละลายอ่ะ อร่อยมากและนี่แหละครับคือเสน่ห์สุดยอดอีกอย่างหนึ่งกินเลยดีกว่าไม่ไหวเยว
ระหว่างที่ผมและคุณเพชรกำลังอร็ดอร่อยกับผักน้ำผัดน้ำมันหอยอยู่นั้นก็เกิดเรื่องเซอร์ไพรส์ขึ้นกับพวกเราครับเมื่อเจ้าของร้านออกมาเล่าให้ฟังว่าในสมัยสาวๆเคยเป็นหนึ่งในผู้ร่วมขบวนการจีนคอมมิวนิสต์มาลายูมาก่อนแถมเขายังร้องเพลงของพรรคคอมมิวนิสต์ให้พวกเราได้ฟังกันอีกด้วยผมเองก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะครับรู้แต่ว่าพลังเสียงคุณแม่นี่สุดยอดจริงๆเลยครับ
我们的战斗口号是捍卫真理，
อ่า
我们的坚强信念是共产主
เออ
义。下定决心不怕牺牲，排除万难争取胜利，胜利前进，永远前
เย
进。
้
ถึงเวลาแล้วครับสำหรับวัยรุ่นที่มีความรักทุกคนเมื่อสมุดโคจรร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจัดทริปสุดพิเศษบนเส้นทางกรุงเทพเพชรบุรีเพื่อเรียนรู้ประสบการณ์รักไม่ว่าจะเป็นรักวัฒนธรรมรักพลังงานและรักธรรมชาติพร้อมแขกรับเชิญสุดพิเศษกับทริปวัยรุ่นพันรักติดตามเรื่องราวความรักได้ที่ Facebook และเว็บไซต์ของสมุดโคจรสนับสนุนการโคจรโดย
สนับสนุนการโคจรโดย แตงโมทัวร์โทร ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ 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 เราเข้าใจทุกการใช้จ่ายของคุณมีเหตุผลเสมอ บัตรกดเงินสดยูเมพลัสชีวิตใช้ต่างเหตุผล
กลับมาโคจรกันต่อครับเรายังอยู่กับการโคจรตามหามนต์เสน่ห์ที่ซ่อนอยู่ของเบตงครับซึ่งเส้นทางที่เรากำลังโคจรกันอยู่ในขณะนี้คือเส้นทางบริเวณหมู่บ้านเปียมิตรสองครับซึ่งพวกเราสามารถสัมผัสได้ถึงบรรยากาศสองข้างทางที่เต็มไปด้วยธรรมชาติที่ร่มรื่นจริงๆครับ
อ้าวคุณเพชรเวลาจะดื่มอะไรนะครับควรสังเกตสัญลักษณ์อย.ที่กำหนดบนฉลากผลิตภัณฑ์แต่ละประเภทด้วยนะครับอย่างเช่นผลิตภัณฑ์อาหารนะครับให้สังเกตเลขสารระบบอาหารสิบสามหลักที่อยู่ในกรอบเครื่องหมายอย.แต่ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ยาและเครื่องสำอางเนี่ยก็จะไม่มีเครื่องหมายอย.แสดงบนฉลากอย่างที่หลายคนเข้าใจผิดนะครับถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ยานะครับจะแสดงสัญลักษณ์อยู่ในรูปแบบของเลขทะเบียนตำรับยาสำหรับฉลากเครื่องสำอางก็จะแสดงเป็นเลขที่ใบรับแจ้งสิบหลักนั่นเองครับ
อ่านฉลากอย่างฉลาด
ถูกต้อง
แน่
เยี่ยมไปเลยนะกินดีกับตัวเองดีต่อสุขภาพ เออ
และสถานที่ต่อไปคนขับรถบอกกับพวกเราว่าคืออีกหนึ่งมนต์เสน่ห์ที่ไม่ควรพลาดอย่างเด็ดขาดแต่รถสวนของเราไม่สามารถขึ้นไปได้นะสิครับ
โอ้ย
มาเร็วเร็ว
พี่จอมทำไมต้องเดินขึ้นเขาด้วยอะ
โอ้ เร็วๆสิครับ
รถสวนก็ขึ้นไม่ไหวต้องเดินขึ้น้มาเนี่ยดูดิโคตรสูงเลย
โอ ยบ่นตลอด คุณกำลังจะตามหาเสน่ห์ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
เสน่ห์ที่ว่าเนี่ยมันรออยู่ข้างบน สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ดำ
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 ครับผม ครับคิดถึงครับ
คิดถึงมาก
เออนี่สนิทกันเลย
คือพี่ดำเนี่ยกับหลานป้าของน้ายายผมเนี่ย อันเนี้ยดองกันอยู่
หันปากกันโอพังเออช่างเถอะลืมไปเถอะ
ฮะ เป็น หนึ่งในเจ้าของสวนส้มช้างโชกุน
โอ้โห
และที่ผมพาคุณมานี่นี่คืออีกหนึ่งเสน่ห์มนต์ขลังของเบตงนั่นก็คือส้มโชกุนนั่นเองเรื่องประวัติศาสตร์ที่ผมทราบดี
ครับ ครับ
ส้มโชกุนนี้เรารับกิ่งพันธุ์มาจากที่ประเทศญี่ปุ่น
ไม่ใช่ไม่ใช่แน่ๆไม่ใช่อันนั้นอีคิวสั่ง
ฮะ โชกุนอาชิคังะนะครับเคยดู ฮะ
ต้องถามเจ้าของไร่สิ
เออลืมไปครับพี่ทำไมถึงเป็นส้มโชกุนนี่แหละครับผม
ครับ คนที่ ที่เจอพันกิ่งนี้มาก่อน บังเอิญหน้าเขาออกไปทางญี่ปุ่น
อ้าว
อ๋อ
แอะ
เลยได้
แอะแอะนี่ไง
ก็เลย
การใช้ชื่อนี้มาเป็นต้นหลักของชื่อส้มโชกุน
อ่า
พอพูดถึงส้มโชกุนนี่รู้จักกันดีแล้วว่ามาจากเบตงจังหวัดยะลาแน่นอนทำไมต้องเป็นเบตงเท่านั้นทำไมที่อื่นเขาปลูกแล้วมันไม่ดีแล้วกิ่งพันธุ์แบบเดียวกันเนี่ย
ครับ จริงแล้วก็เป็นโชกุนที่ได้กิ่งพันธุ์มาจากแถวยะลามาก่อน แต่ที่ยะลาปลูกแล้วบังเอิญมันไม่ได้ดีเท่าเบตง
ฮะ
ด้วยสภาพอากาศด้วย
ใช่
ภูมิอากาศ
อ่า
ใช่
ภูมิประเทศ
อืมอย่างในเรื่องของสวนเราต่างๆนานาเนี่ยเราพื้นที่เราทั้งหมดกี่ไร่ครับเนี่ย
ดีประมาณสองร้อย สองร้อยกว่าไร่
โอ้โหพี่พื้นที่ตั้งสองร้อยกว่าไร่เลยเหรอครับ
ครับ ใช่ครับ
อือหืออย่างนั้นเรามีส้มอีกปริมาณกี่ต้นเนี่ย
หมื่นสองพันต้น
การดูแลรักษายากไหมครับสำหรับส้มโชกุน
ผมว่ามันก็ต้องเอาใจใส่ดูแลมันก็ง่ายนะ
ถ้าเราทำอะไรเราจะใส่ใจกับมัน
ใช่
ตั้งใจทำจริงจังมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากจนเกินไป
ถูกต้อง ถูกต้อง
ราคาตอนนี้เป็นยังไงบ้างเชิญครับผม
ราคาช่วงนี้ถือว่าสูงสูงมากครับ เกิดจากเนื่องจากว่า ภาวะของการทำส้มตัวนี้ค่อนข้างใช้ทักษะสูงแล้วเงินทุนแล้วสถานที่
ครับ อืม
ต้องเหมาะสม
ครับ
และทำให้หลายๆสวนที่ทำมาและประสบปัญหา ก็เลิกลากันไป มากมาย
ครับ
ก็ถ้าจะดูแลสวนส้มโชกุนก็แปลงนี้จะดูแลให้ดีที่สุด เอาไว้คู่กับเมืองเบตงต่อไป
โอ้โหโอ้โหส้มโชกุนแท้มันดูกันยังไง
ครับ ใช่ คือลักษณะของผลนะครับ ผลใหญ่ผิวสีเขียวออกเหลือง สีเนื้อจะมีสีเข้มรสหวานอมเปรี้ยว กลิ่นหอมไม่มีกาก เปลือกผลสุก จะมีกลิ่นฉุนหรือหอม
อืม
อืมนี่
อืมไม่
จะเหมือนกับกลิ่นน้ำมัน
อืม เออ
ระเหย
อันนี้คือลักษณะเด่นของ
เด่นของโชกุน
ส้มโชกุนขออนุญาตนิดนึงเมื่อกี้ผมเห็นเขายืนปอก
ได้ครับ
ติดนู่นติดนี่กรรมวิธีในปอกเปลือกที่ถูกต้องทำยังไงครับผม
คืออันดับแรกนะฮะคือให้ปอกจากหัวแล้วลากลงสู่ตรงนี้ทำให้เปลือกมันร่อน
อ่
อ๋อ
คือส่วนใหญ่เขาจะไปถึง
า ตูดเลย
กดที่ก้นเลย พอก้นปั๊บมันจะ
ใช่
ครับ
กลายเป็นกากใยมันจะติดตามเปลือก
อ๋อ
อืมพี่สาธิต
เอาเอาเอา
อ่าเดี๋ยวผมอยากลองพี่ปอกหัวผมปอกตูดมา
เอาลอง
เอาสิอ่ะ
ดูกัน
ปอกตูด
อ่ะ
เออ
อันไหนปอกยากกว่ากัน
จิกนิดนึง
นี่
นี่แตกต่างเลยเห็นไหมคุณผู้ชม
เห็นไหมกากใยนะ กากใยดูจากกากใย
เพียบเลย
อ่าเพิ่งเป็นข้อมูลเหมือนกันนะว่าการปอกเปลือกเนี่ยปอกตรงบริเวณจุกฮะ
รสชาติ
ขออนุญาตชิมเลยนะมาถึงสวนแล้วเดี๋ยวลองก่อนนะ
ได้เลยครับ เป็นไงฮะ
หวาน
รู้สึกน้ำลายยังไหลตามเลย
หวานปื๊ดมาเลยอ่ะพี่
ใครบอกหวานเปรี้ยวนี่เป็นหวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
อืมหวานมากอ่ะ และทั้งหมดทั้งมวลนี่แหละครับนี่คือสัมผัสแรกของเบตง
ครับผม
กับเรื่องราวของดินแดนที่อยู่ใต้สุดแดนสยามแต่มีเรื่องราวที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายเหลือเกินเป็นไงกับการเดินทางแวบแรก
โอ้แวบแรกไม่คิดว่าเบตงจะน่าอยู่แล้วก็น่าสนใจขนาดนี้
อืม นี่ต้องบอกก่อนเลยนะว่านี่ยังอยู่แค่ขอบขอบนะยังไม่ได้ไปสัมผัสตัวเมืองเบตงแบบแท้ๆด้วยนะ
นี่รอบนอกเองเหรอครับ
ยังรอบนอกรอบนอกยังน่าสนใจขนาดนี้
โอ้โห
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าครับเดี๋ยวตามไปดูกันครับว่าเสน่ห์ของเบตงจะน่าสนใจขนาดไหนครับสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม
สวัสดีครับ
นี่นี่ดูนี่ข้างหลัง